ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Google Form นะครับ Google Form ก็คือ เป็นโปรแกรมที่ทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็พิมพ์ตรง ยู อาร์ แอล ของคอมพิวเตอร์ของเราพิมพ์คำว่า Google นะครับพิมพ์เข้าไปนี่ก็จะมีคำว่าลงชื่อให้เข้าใช้เข้าระบบนะครับก็คลิกเข้าไปเลยในที่นี้ก็ใช้ User ของ Gmail ละกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี User ก็ไปสมัครได้นะครับเมื่อเข้าไปแล้วก็จะพบหน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะมีชื่อเรา มี Gmail ค้นรูป มีตารางกิจอะไรประมาณนี้นะครับเราก็เข้าไปที่ Drive เหมือนที่เราไปทำกับ Google Document นะครับเข้าไปก็ Create นะครับที่ Create เสร็จแล้วก็ไปที่ Form นะครับเมื่อเข้ามาหน้าตาของ Google Form ก็จะประมาณนี้ก่อนอื่นเขาก็จะให้เลือกว่าเอาธีมไหน สมมุติว่าเราเอาธีมนี้แล้วกัน Book Classic นะครับก็คลิกโอเคเข้าไป เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อเรื่อง ตั้งว่าแบบสอบถามนักศึกษาอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่านี่คือสมมุติเอานะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับอ่าขึ้นตรงนี้ด้วย มาถึงข้อที่หนึ่งเรามาสร้างข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งสมมติว่าถามชื่อสกุลนะครับเราจะให้เขาตอบเป็นแบบไหน เราก็เลือกตรงนี้ชื่อนามสกุลก็ตอบเป็นแบบแท็กนะครับเสร็จแล้วก็ require นี่คือเป็นคำถามที่ต้องตอบนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราก็ดันเข้าไปเลยอ่ามันก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้ ข้อที่สองเราจะถามเกี่ยวกับรหัสนักศึกษาละกันอ่าสมมติเราก็ทำสำเนา duplicate ตรงนี้มาเลยนะครับอ่าก็มาแก้ตรงนี้ว่า อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เขาตอบเป็นแบบแท็กเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ดันเข้าไป อ่า ต่อไป เราก็ add item บ้าง อ่า ทีนี้เราก็จะให้เขาตอบเป็นแบบอื่นบ้าง ถามว่าชั้นปีที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ <coughs> เราก็จะให้เขาตอบเป็นแบบ multiple choice ละกันเนาะ อ่า คลิกเข้าไป multiple choice ก็เป็นแบบตัวเลือกนะครับ ตอนแรกพิมพ์เข้าไปชั้นปีที่หนึ่ง ข้อสองก็ชั้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่า เมื่อพิมพ์ครบแล้วหรือก็ add other ก็ได้ หรือบางคนเรียน ห้า ปี หก ปีอะไรก็ว่าไปนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ require question เสร็จก็ดัน อ่า มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ <coughs> เราเพิ่มข้อใหม่ก็ได้นะครับ ข้อใหม่ถามว่าเกรดเฉลี่ยละกันเนาะเราเลือกให้เขาตอบเป็น อ่า เอาเป็น check box ละกัน อ่า อันที่หนึ่งก็เกรดศูนย์ถึงหนึ่ง อ่า ต่อไปหนึ่งถึงหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ถึงสองจุดศูนย์ศูนย์ อ่า ต่อไปสองจุดศูนย์ศูนย์ถึงสามจุดศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า สาม จุด ศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าหรือ add other เข้าไปก็จะได้ประมาณนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นช่องเช็คถูกแบบนี้นะครับ ก็มีหลายครับ มีแบบพารากราฟก็มีแบบ Choose from list Scale Grid Date สมมุติว่าเรา ถามอ่ะวันเดือนปีเกิดแล้วกัน เราก็เลือกเป็นแบบ แบบ date นี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นการใช้โปรแกรม Google Form คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปศึกษาดู นะครับ ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ เป็น time เป็น page back page break image เราจะ เพิ่มรูปก็ได้นะครับ หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกอ่าก็ตอนนี้ก็คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว เราสามารถคลิก edit เพื่อแก้ไขได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนผิดเราก็แก้ไข เมื่อแก้สมมติว่าแก้ไขเสร็จแล้ว แล้วก็ดัน ไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าเมื่อสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็ view leave form อย่างนี้อ่า มันก็จะขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอมาสักครู่ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แบบสอบถามออนไลน์ของเรานะครับ เมื่อเราทำเข้าไปแล้ว แล้วก็จะ กด submit นี่นะครับ เพื่อส่งแบบสอบถามนะครับ เรา แชร์ให้ คนที่เราอยากถามนะครับ สมมุติว่าเราแชร์ให้เพื่อน แชร์ให้หลายคนก็ได้นะครับ เป็นร้อยเลยก็ได้นะครับ สมมติว่าเราแชร์ไปหาเพื่อน แล้วก็พิมพ์อีเมลของเพื่อนไป เสร็จแล้วเราก็คลิกส่งนี่นะครับ อ่าในที่นี้เราจะไม่ขอส่งแล้วกัน อ่า แล้ว ตรงนี้ response มันก็จะเป็นการแสดงการตอบ สมมติว่าเราส่งไป ห้าสิบ คน ตอบมากี่คนมันก็จะแสดงตรงนี้นะครับ อ่า อ่า แล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็น accepting response เราสามารถปิดการส่งได้นะครับ อ่า นี่ แล้วก็ปิดไปสีแดงมันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คนที่กรอกแบบสอบถามเราก็จะไม่สามารถส่งเข้ามาได้แล้ว อ่า สมมติว่าเราเปิด เปิดก็ส่งได้มาเหมือนเดิมนะครับ คลิกตรงนี้สามารถทำเป็นค่าเฉลี่ยออกมาได้นะครับ แบบว่าใครตอบคำถามมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราไม่พอใจทีมนั้นเราก็สามารถแก้ไขทีมได้ สมมติว่าเอาเป็นแบบนี้ก็โอเคเข้าไป แล้วก็มาวิวดูอีกที หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับ ก็โปรแกรม Google Form ก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ กับผมก็ขอจบการสอน Google Form เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ